วิธีให้ต้นหม่อนออกลูกดกนะคะ เราก็จะปลูกระยะ2เมตรเลยนะคะ แล้วก็ปลูกเป็นแถวแบบนี้ ห่างกัน1เมตรค่ะ แล้วเวลาที่เราจะทำให้เขาเนี่ยต้นดกนะคะ เราก็โน้มกิ่งนะคะ เอียงลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะแตกแขนงนะคะ แต่ถ้าเราปลูกตรงขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไม่ดกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องปลูกให้เขาเนี่ยโน้มกิ่งออกค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้ลูกหม่อนเนี่ยเกิดลูกดกนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคือใหญ่มากๆเลยนะคะ ผลเขาคือดกมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องแหม่มกินให้ดูนะ หวานมากๆเลยนะคะ อร่อยมาก และอย่าลืมเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะคะ กิ่งที่โน้มนะคะ กิ่งที่โน้มเขาก็จะแตกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะดกแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาดูกิ่งที่ไม่ได้โน้มต้นค่ะ ที่เขายืนต้นตรงๆเลยนะคะ ก็คือเขาไม่ค่อยออกดกเท่าไหร่ค่ะ เขาจะเกิดห่างกันแบบนี้เลยนะ นี่เลย